มันจะจิบ ดูนะ
ครับก็สวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับผมที่ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับผม นี่ผมก็พามาหาเลาะยิงปลาแถวคลองท่าลาดเหมือนเดิมนะครับผมมาลุ้นมาติดตามกันครับว่าจันนี้จะหมานไหม
สองตัว สองตัวงี้เลย ขึ้นมากก็พอเลย ตัวไงเลย ว่ามันสองว่างสามแล้วเนี่ย อ๋อตัวลอยมันอยู่เสียวๆเหรอ โอ้ยปลาแรดใหญ่ครับ ปลาแรดใหญ่ครับโดนไหมน่ะโดนโดนโดน โดนโดนโดนโอ้ โห โอ้ยมาเนี่ยได้อีกลอยคุลูคุลูมา อุ้ย โอ้ตกไงเลย มาคุยกันแต่เช้าเลยครับยังไม่ได้เปิดคลิปเลย ตกไงอ่ะ ว่าจากโลนมเนาะ มีสามเนี่ยครับ มีสามแน่แบบนี้ โอ้ลอยคลูคลูมา เดินก่อน ฟังเฝ้า เดินก่อนเด้อ ฟังเฝ้าฟังเฝ้า ใส่กระบอกไม้ก่อน เดินก่อนเดินก่อน เดี๋ยวพี่น้องไม่เยอะปลาเล็ดปลาเล็ดครับคุณ นั่นอยู่ลึกมาลึกมาลึกบัดมาลึก มาลึกครับมาลึกโดนบ่โอ้บ่โดน โอ้ยมาลึก ปลาเล็ดใหญ่ครับผม กำลังลอยมา มันจะจีบแล้วน่ะ อุ้ย โดนไหมน่ะ อุ้ยโดนโดนโดนโอ้ย โดนอยู่ไหมเนี่ย โอ้ไม่อยู่ครับโอ้ยยิงไม่เข้า โอ้ยยิงไม่เข้า ทันไหมล่ะเนี่ย โอ้ทันไหม ยางสองคู่ทันไหม เอาทันอยู่ทันอยู่ <laughs> อุ้ย จีบทางนี้ครับ ยางสองคู่เลยทีนี้ คู่เดียวมันไม่ทันครับ นี่ มาจีบฝั่งนี้เลย อันนี้ มาจีบฝั่งนี้บ่ ตัวใหญ่อยู่ทั่วนี่ไหม อย่าติดมามา เดี๋ยวครับเดี๋ยวพันเดี๋ยวพันเดี๋ยวพันใจเย็นๆ เดี๋ยวเละเดี๋ยวเละ ตัวนี้เล็กกว่าตัวแรกเยอะ ตัวนี้เล็กกว่าตัวแรก น่าจะ2 โลมั้งดูจากน้ำหนักแล้ว ประมาณ2ไม่หนักเท่าไหร่ โอ้ไม่ใช่2 2ประมาณ2ครับ นี่ ตัวแรกก็ขึ้นมาแล้วนี่ โอ้ใหญ่อยู่ครับ2 บวกครับผม อ้วนตับเลยแต่ตัวที่มันอยู่ในน้ำนู่นน่าจะใหญ่ครับ จัดไปครับผม โอ้เจอหลายตัวด้วยวันนี้ เดี๋ยวลองดึงอันนี้ขึ้นมามันน่าจะนานแล้วน่าจะตายแล้วน่าจะมาอยู่ มาอยู่ โอ้โหโอ้โห หลุดไม่ยอมหลุดเลย ตบจะมาด้วยโอ้ โอ้ไม่ยอมมา หนักอื้อเลย โอ้ มาดังยง โอ้ มันได้ปลาหรือไม่ได้ปลาเนี่ยทำไมมันมา แบบนั้น เห็นปลาแล้ว โอ้ยหนัก โอ้ยมันหนักอย่างนี้ ไหนปลาโอ้อู้ใหญ่อยู่ อู้ใหญ่เลยครับนี่ แต้มแรกเราตายแล้ว ไว้นี่ก่อน นี่ฮะแต้มแรก3 บวกครับโอ้ใหญ่ แจ๋วครับผมนี่ โหด เล่นใหญ่ครับเข้าตัวมาเลย ไปไหนแล้ว โอ้โหโคตรใหญ่เลยตัวนี้ พอใจมากครับจะยิงเข้าปะ ไปไหนแล้ววะ ไม่โผล่เลยทีนี้ พอตัวใหญ่มากเลยเข้ามาเลย ไปโผล่ไหนเนาะ โอ้ไปไหนแล้ววะ ปื๊ดไปเลยตัวเมื่อกี้ใหญ่มากเลย โอ้ยตกใจเลยผมตกใจแล้วมันขาวมาเลยตัวใหญ่ ไปไหนแล้ว ไม่โผล่เลยทีนี้ ป้าตัว ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโดนไหมน่ะ เฮ้ยเกือบโดน โอ้ยไม่โดน โอ้โหเกือบโดน เฉียดไปน้อยหนึ่ง โอ้เสียดาย สายๆมาเริ่มไม่มีตัวล่องเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เนาะ ทีนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนหมายนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปหานาวิทย์อยู่หลังบ่อกุ้งเนาะนะครับผมสรุปแล้วตรงนี้เราได้2แต้มเด้อนะครับปลาแรดใหญ่2แต้มนะครับ มี3บวกตัวหนึ่งแล้วก็2บวกตัวหนึ่งเนาะนะครับไอ้6โลนะผมว่า 5-6 โลแน่เลยตัวขาวที่ลอยมาตรงเนี้ยแล้วมันเข้ามานี่แล้วก็หายไปเลยนะครับ ผมสังเกตว่า เริ่มสายนะครับเริ่มสายประมาณ9 โมงเนี่ย จะไม่มีปลาล่องแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่านาๆท่านไหนอยากยิงปลาล่องปลาแรดพวกปลาอะไรก็แล้วแต่นะเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆนะครับผมแนะนำช่วงเช้าๆเลยครับหน้าแล้งเนี่ย เช้ามาเข้าหมายตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับผมแล้วก็ ปลามันจะไม่ระแวงนะครับตอนเช้าๆ แต่พอสายๆแดดออกมาเขาก็จะไม่ล่องเลยนะครับ เอาเป็นว่าเข้าไปหา นาวิทย์หลังบ่อกุ้งอยู่ครับไป สรุปแล้วได้2แต้มแล้วมาแล้วล่ะวันนี้เราหนุนน้าท่านหนึ่งเนาะ บนต้นตะแกนู่นครับผมปล่อยให้น้าเขาเฝ้าไป ยิงปลากายตัวเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเสียดายเนี่ยไม่โดน ผมว่ามันน่าจะเฉียดมันนะครับ น่าจะเฉียดข้างตัวครับ พอเมื่อกี้มันเหมือนมันจะลงให้หลังเราด้วยแหละถ้าลงแบนๆเนี่ยน่าจะโดนเต็มๆครับ เสียดาย <laughs> ไปครับผม สุดยอดครับผมนี่2แต้มครับใหญ่ๆเลย เนี่ย โอ้ตัวนี้น่าจะ2บวกครับเกือบ3ตัวนี้3บวกแน่นอนครับผม ใหญ่มาก มัน <laughs> มาครับผม โอ้ยสุดยอดเลยอยู่ แจ๋วเลยครับผมหมานแต่เช้าครับผม ตอนนี้เพิ่งจะ9 โมงเด้อเดี๋ยวจะเข้าไปหานาวิทย์หลังบ่อกุ้งดีกว่าครับนี่แหละผมขึ้นตรงนี้แหละครับนี่ต้นนี้แหละเนาะ แล้วก็ได้ยิงชายนี่แหละใกล้ๆเรานี่ครับผม ปาล์มจะลงเข้ามาเสียดายตัวใหญ่ไม่ได้ยิงครับตัวนั้นขาวมาเลยครับขาวหนูหัวเท่ากำปั้นเนี่ยอยู่ลึกนะ เข้าป่าริมเข้ามาริมนี่แล้วก็หายไปนะครับผมไปอย่างนี้ดีกว่าเก็บปลา ผมมองตั้งนานผมว่าอะไรปลาครับนั่น ปลาช่อนครับโอ้ผมมองตั้งนานว่าใช่ไหม ใช่ไหมวะ มันใช่ไหมวะนั่นอ่ะปลาช่อนแน่นอน ปลาช่อนนั่นนั่นเห็นไหมครับปลาช่อนครับ นั่น ไม่ดิ้นเลยฮะอยู่กับที่นะหงายท้องไปแล้ว <laughs> ว่าแล้วปลาช่อนแน่นอน มองตั้งนานอะไรวะอะไรวะนี่ทีนี้เหมือนเขาขยับนิดนึงนี่เรียบร้อย น้ำสวยมากครับ แต่ปลาเขาจะล่องตอนเช้าเด้อตอนสายๆเขาจะไม่ล่องเลยครับ เงียบหมด ไปไหนก็เงียบโอ้เขาสวยครับผม กลางพอดีเลยกลางปลาเลยครับผมจัดไปมันแต้มที่4วันนี้ อุ้ยโดนไม่นัวเนาะลูกคือตกว่ะ อุ้ยไม่โดนลูกตก อุ้ยเสียดายดิ โอ้เสียดายพี่น้องเอ้ยลูกมันตกครับ ผมคิดว่าลูกบ่ตกได้เหมือนกันผมเล่งตรงเลยผมเล่งตรงหัวเลยครับ ตกลงน้อยหนึ่ง ตกลงประมาณ2 นิ้วโอ้เสียดายครับ ขึ้นนิ่งๆเลย โอ้มันก็ระยะไกลอยู่ที่นะครับเนี่ย โอ้เสียดายลูกมันตก เอาไหมครับโอ้เบิ่งหมายครับงามแฮง ที่แรกผมเห็นจิบอยู่พุ่นเด้อครับ จิบโคตรใหญ่เลยครับผม คนละตัวกับตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้หลาย ตัวนี้น่าจะประมาณ4 โลครับตัวนี้ ตัวนั้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าใหญ่ส่ำไหนแต่ว่าโอ้โหจิบน้ำบานเลย ลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเด้อนะครับลุ้นไปสักพักหนึ่งนะ เผื่อไม่ไหม อู้ทำเลงามครับตรงนี้มันไม่เคยมีคนมาขึ้นที่ใดหรอก ปลาอะไรวะเนี่ยเห็นแต่ขาวๆ โอ้ปลาช่อน โอ้ผม อุ้ยขาดโอ้ เสียดาย สรุปผลงานวันนี้นะครับผมเนาะมากันนวิทย์2คนนะนู่นนะครับผม
สวัสดีครับผม
นะวิทย์เนาะ นะครับปิด คลิปกันที่สะพานไผ่ขวางนะครับผม นี่ผลงานครับโอ้โห ผมว่านวิทย์ต้องมีใส่กระสอบกลับบ้านครับวันนี้ <laughs> อ่ะดูผลงานผมก่อนนะครับผม ผลงานของผมจะเป็นปลาแรดใหญ่2แต้มนะครับโอ้โหใหญ่นะผมนี่ นะครับแรดใหญ่2แต้มนะครับแล้วก็มี ปลาตะเพียนตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อน ปอกตัวหนึ่งนะครับอันนั้นจะเป็นของนวิทย์นะครับปลาตะกับเนาะทีแรกว่าจะต้มยำกันนะครับทีนี้ มันร้อนนะครับพอร้อนแล้วก็หาแหล่งหาทำกินไม่ได้ก็เลยพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวเนาะนะครับก็เลยไม่ได้ต้มปลาให้ได้ชมเด้อพี่น้องเด้อไม่ได้ต้มปลากลางทุ่งนาให้ได้ชมนานหลายคลิปแล้วเนาะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้จะพากินข้าวกลางทุ่งนาบ้างครับผม ตามนี้นะครับผมผลงานของผม4แต้มนะครับ อันนี้ของนวิทย์เลยครับผม มีแต่กลมๆครับวันนี้อู้ยของนวิทย์โหดมากครับผม เนาะ
มีแดงแต้มหนึ่งอยู่ฮะ
นะครับ นี่ เนี่ย โอ้ใหญ่มากครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่มากครับ ดูมือผมเลยอู้ ผมว่ามียังไงก็5บวกเนาะแต่ว่าจะ5เท่าไหร่หรืออาจจะ6เลยก็ไม่รู้นะเนี่ยต้องไปดูในช่องนวิทย์นะครับผมวิทย์หันษาขับเนาะว่าได้ยังไงยังไงแล้วก็ตัวนี้หนักเท่าไหร่เนาะนี่ฮะโอ้มันจะใหญ่ๆครับ นวิทย์โหดมากครับผมแต่ก็ ไม่รู้คุ้มค่าหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายางแตกไปนะครับคุณ <laughs> ก็ผลงานวันนี้นะครับ โดยรวมก็ถือว่าโหดมากนะครับ ผมมากันนวิทย์นะครับวิทันษาขับนะครับผมเนาะนะครับผมถ้าอยากเห็นช็อตยิงปลาชะโดนวิทย์ก็เข้าไปรับชมได้ในช่องวิทันษาขับเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับของผมก็ตามนี้แหละครับ ผมถือว่า พลาดอยู่ครับวันนี้เพราะยิงไม่โดนไปหนึ่งก็สองตัวเนาะมีแต่แบบมีแต่ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะ ก็เป็นข้อผิดพลาดของผมเองนะก็เชือกไม่ค่อยดีนะครับ ทีนี้มันติดกันแล้วมันกระชากนะครับลูกมันเลยตกเนาะเสียดายอยู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อนะครับ ผมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ผมกับนวิทย์ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม แก้มแดงอ่ะ แก้มแดงไล่มือพวก โอ้ใส่สวยครับ นี่อ่ะ โอ้แก้ว โอ้งามตัวนี้ สวยๆเลย แจ้วครับผม